ในช่วงคิดโชว์เคสครับแน่นอนครับว่า ช่วงนี้ต้องมีอะไรน่ารักน่ารักมาฝากแน่นอนกับกิจกรรมดีๆนะครับเรื่องของหมึกล่องหนโรงเรียนอนุบาลพิจิตรครับแต่จะเป็นเช่นไรเดี๋ยวไปติดตามพร้อมๆกันซึ่งในวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากคุณนริศรามากมีครับรองผอ.ฝ่ายวิชาการคุณกนกวรรณศรีจำนงครับผู้ช่วยผอ.ฝ่ายปฐมวัยและน้องหนู
สวัสดีนะคะ
สิรินดาอุชุโกศลการครับเป็นน้องๆน่ารักแต่ตัวจิ๋วอยู่ในเราในรายการสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทั้ง 3 ท่านค่ะ
คือแนะนำไปเมื่อสักครู่ท่านผู้ชมอาจจะนึกว่าเอ๊ะนักเรียนอยู่ไหนนะ
อยู่นี่ค่ะน้องปลางน้องปลางอยู่อนุบาลอะไรลูก
อนุบาล3/6ค่ะ
อนุบาล3พี่อ้อมเป็นรุ่นพี่ของหนูพี่อ้อมอนุบาลพะเยาเลยลูกแต่ตอนนี้เป็นแม่ไปแล้ว
ป้าป้า ป้าป้าอย่าพี่ไม่ได้ขัด
ได้ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับโรงเรียนกันก่อนถามท่านรองก่อนเลยนะคะว่าโรงเรียนของเราเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นไหนคะ
ค่ะ ค่ะโรงเรียนอนุบาลพิจิตรของเรานะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1ค่ะนำโดยท่านผู้อำนวยการเขตท่านนิเวศอินสุวอค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนนายสุริยันชัยพันธ์ค่ะเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่1ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6ค่ะในปีการศึกษาปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 2,013 คนค่ะแบ่งเป็นน้องๆอนุบาลปีที่1ถึง3 431 คนค่ะ
ค่ะ
หลักสูตรแล้วฮะหลักสูตรการเรียนการสอนแน่นอนครับว่าเป็นโรงเรียนอนุบาล
ใช่แล้ว
น้องๆหนูๆรุ่น จิ๋วน่ารักเหล่านี้มีหลักสูตรในการเรียนการสอนยังไงฮะ
ค่ะหลักสูตรโดยทั่วไปนะคะก็ใช้หลักสูตรของ ขั้นพื้นฐานเหมือนกันก็คือปี 2560 นะคะแล้วก็เราก็ใช้หลักสูตรและโดยผ่านกิจกรรม 6 กิจกรรมหลักนะคะแล้วก็โรงเรียนเราเห็นศักยภาพของนักเรียนนะคะเราเลยจัดเป็นโปรแกรมพิเศษขึ้นมาทั้งหมด 6 โปรแกรมนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีตั้งแต่Project Approach STEM Montessori BBL นะคะแล้วก็ High Scope แล้วก็ห้องเรียนพิเศษ IEP ค่ะ
นะคะแล้วเพราะอะไรเราถึงต้องมีการเสริมสร้างนะคะความสามารถของเด็กเสริมสร้างด้านพัฒนาการต่างๆของเด็กเนี่ยอยู่ในหลักสูตรของเราคะ
ค่ะถึงปัจจุบันเนี่ยเนาะต้องยอมรับว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยเด็กเนี่ยมีความแตกต่างระหว่างบุคคลค่อนข้างเยอะนะคะจึงตั้งแต่เราการขั้นตอนการรับสมัครเลยค่ะเราจะดูทดสอบของเด็กโดยผ่านกิจกรรมร้อยลูกปัดง่ายๆนะคะไม่มีเป็น paper นะคะเป็นการทดสอบของเด็กที่ร้อยลูกปัดหรือเรื่องจินตนาการต่างๆตามกิจกรรมและเราก็คุณครูของเราก็จะคัดกรองค่ะว่าเด็กกลุ่มนี้เหมาะจะไปอยู่ห้องเรียนไหนเช่นเป็นดูแล้วเขาดูมีจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์อาจจะไปอยู่ Project Approach หรือ STEM อย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเด็กมีความสามารถทางเรื่องสติปัญญาแล้วก็มีความเป็นเลิศทางด้านความคิดสติปัญญาทางด้านวิชาการก็จะไปอยู่ห้องเรียน IEP เด็กที่ค่อนข้างยังมีสมาธิน้อยหรือว่ายังดูแล้วยังมีต้องเสริมด้านสติปัญญาโทษนะคะด้านความคิดหรือว่าด้านอารมณ์สังคมก็จะไปอยู่ห้องเรียน
สมาธิ
BBL หรือ High Scope เป็นต้นค่ะ
เหมือนกับน้องเขามีความสามารถด้านไหนนะคะเราก็
ผลักไปเช่นนั้น
ถูก
ใช่ค่ะ
ก็คือให้เรียนรู้ในทักษะที่ต้องการแล้วในเด็กที่เขาเรียกว่ามีความพิเศษมากๆนะครับตอนนี้เองเราจะผลักดันขึ้นไปยังไงบ้างฮะ
ต้อง
เรามีการวัดและประเมินค่ะพัฒนาการอยู่แล้วนะคะตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2560 เลยค่ะแต่โรงเรียนของเราอะค่ะอย่างที่บอกนอกจากจัดกิจกรรมผ่าน
ครับ
6 กิจกรรมหลักแล้วนะคะ
อือฮึ
พวกทักษะต่างๆ เคลื่อนไหวกิจกรรม ศิลปะ กิจกรรมกลางแจ้งค่ะ เราก็ยังบูรณาการดังที่ท่านผู้ช่วยได้บอกไปค่ะ ซึ่งในแต่ละครั้งอะค่ะ เราก็จะเห็นแววของนักเรียนแต่ละคนเพราะว่า
เป็นแมวมอง <laughs>
เป็น <laughs> ใช่ค่ะเพราะคุณครูของเราเนี่ยอนุบาลเรามีทั้งหมด 15 ห้อง
ครับ
ค่ะ มีคุณครูประจำชั้นครบทุกห้อง มีครูพี่เลี้ยงค่ะซึ่งทุกคนเนี่ยก็จะประเมินเด็กตามสภาพจริง
อือฮึ
แล้วก็น้องคนไหนอย่างเช่นน้องปรางค่ะถ้ามีความสามารถด้านไหนเราก็ส่งเสริมและพัฒนาด้านนั้นค่ะ
ค่ะ แล้วความสามารถของน้องๆผ่านกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ค่ะมันไปช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กในการเรียนรู้ยังไงบ้างคะอาจารย์อยู่ใน
ชอบชอบ
จริงๆแล้วค่ะปฐมวัยอะค่ะเป็นวัยทองของการเรียนรู้เลยค่ะ
แวดวงการศึกษา ว้าว
อืม
กิจกรรมต่างๆนะคะ จะต้องบอกก่อนว่ากิจกรรมที่เรามาโชว์ในวันนี้ค่ะจริงๆแล้วมาจากโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยค่ะที่โรงเรียนเราเนี่ยเข้าร่วมตั้งแต่ปีแรกที่มีโครงการค่ะซึ่ง ทางสมเด็จพระเทพเองค่ะท่านมองเห็นว่าการที่เด็กได้เรียนรู้ learning by doing อะค่ะจะช่วยส่งเสริมพัฒนาการต่างๆให้กับเด็กค่ะเพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่วัยประถมค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยค่ะจะเป็นการเสริมพัฒนาการด้านการคิดการแก้ปัญหาซึ่งทักษะที่สำคัญในปัจจุบันที่เด็กต้องเจอในยุคนี้สมัยนี้เลยก็คือทักษะการคิดการมีเหตุผลการแก้ปัญหาค่ะต้องใช้ต่อไปในอนาคต
อืม ดีใจจัง
แสดงว่าลูกสาวตัวน้อยของเราเนี่ยชอบเรื่องวิทยาศาสตร์แน่ๆเลยเดี๋ยวคุยกับน้องปังกันหน่อยไหม
น้องปังตอบนะ
อันนี้
น้องปังตอบนะคะ
อ่า น้องปังจ๋าน้องปังชอบวิชาวิทยาศาสตร์ไหมลูก
ชอบค่ะ
ค่ะชอบทดลองอะไรบ้างเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ทำอะไรบ้างคะ
วาดรูประบายสีค่ะ
อ๋อ โอเคมีความสามารถเฉพาะตัวใช่ไหมลูกโอ้โหเก่งมากๆเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะอดใจไม่ไหวแล้วฮะ
อันนี้อนุบาล3นะคุณผู้ชม
อดใจไม่ไหวละเอาในท้ายที่สุดนี้ครับอยากให้ฝากอะไรถึงท่านผู้ปกครองที่จะพาบุตรหลานของท่านมาเรียนที่โรงเรียนนี้บ้างครับ
เชิญค่ะ
ได้เลย
ลองก่อนไหมคะ
เชิญท่านผู้ช่วยได้เลย
ค่ะก็ต้องก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณความ ยังไงดีความไว้ใจนะคะของโรงเรียนอนุบาลพิจิตรที่ผู้ปกครองเนี่ยมั่นใจในศักยภาพที่โรงเรียนอนุบาลพิจิตรของเราจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนนะคะ ก็จะบอกว่าจริงๆโรงเรียนอนุบาลพิจิตรเนี่ยตระหนักแล้วก็เห็นความสำคัญของเด็กทุกคนตามศักยภาพแล้วก็จะพัฒนาส่งเสริมต่อเนื่องไปอย่าง ไม่หยุดยั้งค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ก็คือการพัฒนาของจังหวัดพิจิตรนะคะคุณผู้ชมค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับโชว์ของน้องๆวันนี้น้องปรางไม่ได้มาคนเดียวยังมีเพื่อนอีก2คนนะคะกับโชว์ชุดนี้ของเราที่มีชุดว่าหมึกล่องหนโชว์ชุดนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างติดตามได้ในช่วงท้ายรายการสำหรับวันนี้ขอบคุณผู้ร่วมรายการทั้ง3 ท่านนะคะ
ใช่แล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราไปโชว์ความสามารถของน้องๆกันค่ะ
ไปดูไปดูไปดูด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแต่สนุกไปเลยก็เก่งขึ้นทุกที
ชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์
เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี
สู่วิถีแห่งนวัตกรรมสวัสดีค่ะ
ส วัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสิรินดา อุชุโกศลการชื่อเล่นชื่อน้องปางค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทัชนกวงเงินชื่อเล่นชื่อน้องจูเนียร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชพัฒน์นุงแก้วชื่อเล่นชื่อน้องอ่างเปาค่ะ พวกเราตัวแทนมาจากโรงเรียนอนุบาลพิจิตรค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่การแสดงทางวิทยาศาสตร์ไซโชว์อังเปาวันนี้โชคดีจังเลยนะ
ไซ โช
ฝนหยุดตกแล้วท้องฟ้าแจ่มใสจังเลยนะ
ใช่ใช่ใช่พวกเรามาอะไรทำสนุกสนุกดีกว่า
แล้วเราจะทำอะไรกันดีล่ะ พวกเรามาทำหมึกล่องหนกันดีไหม
ฮะหมึกล่องหน
ใช่แล้ว
ดีเราต้องใช้กันมั่งล่ะ ถ้าอยากทำก็ลองแบบพวกเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ประกอบด้วย
1. กระดาษวาดรูปหรือกระดาษ A4 2. สำลี 3. น้ำอุ่น 4. เบกกิ้งโซดา 5 ชามกับช้อนวันนี้น้องจูเนียร์จะใช้ไปทั้งหมด 2 ใบนะคะ 6 พู่กัน 7 ผงขมิ้นชัน 8 น้ำเปล่า 9 สบู่เหลว 10 ถุงมือ
10 ถุงมือก่อนเริ่มทำการทดลองอย่าลืมใส่ถุงมือนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะ
วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องใกล้ตัวเด็กๆอย่างพวกเราก็เรียนรู้ได้นะคะเพื่อนๆ
อุปกรณ์ครบแล้วเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลย
ขั้นตอนแรกให้เราผสมเบกกิ้งโซดากับน้ำอุ่น ใส่เบกกิ้งโซดาลงไป 1 ช้อนนะคะ ให้เราใส่น้ำอุ่นลงไป คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วใช้สำลีหรือนิ้วก็ได้นะคะ วันนี้น้องจูเนียร์จะใช้เป็นสำลีค่ะ ใช้สำลีจุ่มและนำมาวาดลงบนกระดาษ
จูเนียร์เธอวาดรูปอะไรมั่งหรอ
เราเขียนชื่อ ยังไม่บอกหรอกพวกเธอคอยลุ้นนะ
นี่มันน่าตื่นเต้นจริงๆเลย อ่างปาเราอยากรู้ว่าจูเนียร์วาดรูปอะไร เรามาทายกันดูดีกว่าไหมว่าจูเนียร์วาดรูปอะไรเราว่าจูเนียร์วาดรูปแมวแน่ๆเลย
ไม่ใช่ดอกบางแล้วว่าจูเนียร์ต้องวาดรูปผลไม้แน่ๆเลยวาดรูปส้มหรือแอปเปิ้ลหรือแตงโมหรือวาดรูปผลไม้อะไรกันนะ
จูเนียร์ใกล้เสร็จหรือยัง
ใกล้เสร็จแล้ว
ก็อยากรู้เยอะ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ
นี่มันน่าตื่นเต้นจริงๆเลย
ใช่เราก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
จูเนียร์วาดเสร็จพอดีเลยให้เรานำกระดาษไปตากไว้ให้แห้งนะคะ
อ้าวทำไมไม่เห็นรูปอะไรเลยล่ะจูเนียร์
ใจเย็นๆก่อนจ้าใจเย็นๆก็นี่เป็นการทดลองหมึกล่องหนไงล่ะ
การทดลองหาอะไรไม่จบต่อไปให้เราผสมผงขมิ้นชันกับน้ำเปล่าใส่ผงขมิ้นชันลงไป1ช้อนนะคะ
ให้เราใส่น้ำเปล่าลงไป ให้เราใส่สบู่เหลวลงไป คนให้เข้ากันนะคะ
โอ้โหสีเหลืองสวยจังเลยนะ
ก็เราใส่ผงขมิ้นชันลงไปไง เสร็จแล้วใช้พู่กันจุ่มและนำมาวาดลงบนกระดาษที่เราวาดรูปไว้เมื่อสักครู่
เช่นไหนขอเชิญท่านผู้กามาเริ่มกับพวกเราดีไหม
ดีจ้าหนึ่งคนค่ะหนึ่งคนมีไหมคะมีไหมคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้กล้าชื่ออะไรคะ
จูค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้กล้าชื่ออะไรคะ
ชื่อปายครับ
โอ้โหชื่อเท่จังเลยค่ะท่านผู้กล้าชื่อนามิค่ะ
โดยเราจะให้ท่านผู้กล้าจุ่มพู่กันลงในน้ำขมิ้นและระบายลงบนกระดาษระบายแบบนี้นะคะระบายไปทางเดียวกันแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวเรามาช่วยท่านผู้กล้านับกันนะคะ
1 2 3
วาดได้เลยค่ะ
ว้าวเริ่มเห็นรูปที่จูเนียร์วาดแล้ว
สีสวยจังเลยนะอ่างปลาแล้วก็เห็นรูปส้มด้วย
ต้องขอบคุณท่านผู้กล้าที่มาร่วมสนุกกับพวกเรานะคะ นี่คือของที่ระลึกของท่านผู้กล้านะคะ ท่านผู้กล้าเชิญทางนี้ค่ะ จูเนียร์เธอวาดรูปอะไรหรอ
เราเขียนชื่อการทดลองหมึกล่องหนแล้วก็ลูกโซ่ไว้ด้านล่างยังไงล่ะ
แต่มาจากไหนมาที่เราวาดได้ล่ะ
เดี๋ยวเราจะอธิบายง่ายๆเพื่อนๆฟังนะคะเบกกิ้งโซดามีคุณสมบัติเป็นเบสและในขมิ้นมีสารที่ชื่อว่าเคอร์คูมินสารตัวนี้จะเปลี่ยนสีเมื่อเจอกับสารที่มีคุณสมบัติเป็นเบสเช่นเบกกิ้งโซดาเมื่อเราเทน้ำขมิ้นลงบนกระดาษที่มีเบกกิ้งโซดาอยู่สารเคอร์คูมินในขมิ้นชันจะทำปฏิกิริยาแล้วเปลี่ยนสีเป็นสีแดงหรือสีส้มทันทีนี่แหละค่ะที่เรามองเห็นลวดลายสีส้มหรือสีแดงสวยๆบนกระดาษนั่นเอง
แบบนี้ไงคะ แบบนี้ไงคะประโยชน์ของหมึกล่องหนมีอะไรอีกบ้างนะ
นอกจากจะนำมาใช้วาดรูปแบบนี้ได้แล้วในสมัยโบราณหมึกล่องหนยังถูกนำมาใช้เพื่อเป็นการสื่อสารที่ต้องปกปิดเป็นความลับการจารกรรมหรือการเขียนข้อความหรือการเขียนเอกสารสำคัญก็ได้นะคะเพื่อนๆ
การทดลองหมึกล่องหนนี่มันน่าตื่นเต้นจริงๆเลยเพื่อนๆอย่าลืมไปทดลองกันที่บ้านนะคะ เพื่อนๆเป็นไงกันบ้างคะ สนุกแล้วก็มหัศจรรย์มากเลยใช่ไหมคะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย